โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เพื่อนหรือคนที่อยู่รอบตัวของคุณ เขาเป็นคนอย่างไรคะ การอยู่ใกล้คนเหล่านี้ จะต้องดูให้ดีนะคะ ว่าเขาดีกับเรา หรือว่าหวังร้ายกับเรากันแน่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast คนรักหรือคนร้าย เราดูยังไงดี เชื่อว่าใครหลายคนน่าจะเคยประสบปัญหา ว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเป็นคนรักหรือเป็นคนร้ายกันแน่ ที่เราอาจจะหลงไว้วางใจมาก และกลายเป็นคนที่ร้ายที่สุด อาจจะนำพาชีวิตของเราแทบพังกันเลยทีเดียวนะคะ เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในบทความที่เขาแบ่งปันนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเราไม่ต้องการเผชิญกับเรื่องราวอันแสนเลวร้าย จากคนที่เราเคยไว้วางใจ ในบทความนี้เขาก็แนะนำวิธีการสังเกตดูว่า คนใกล้ตัวเราในตอนนี้ เขาเป็นคนรักหรือเป็นคนร้ายกันแน่ ก็มีข้อสังเกตดังต่อไปนี้นะคะ 1. ทำเหมือนหวังดี ถ้าคนใกล้ตัวของเราทำเป็นหวังดีในทุกเรื่อง แต่ในการกระทำนี้กลับแอบแฝงไปด้วยว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลัง เราก็ไม่ควรจะนิ่งนอนใจ เราควรจะตรวจสอบให้ดีนะคะว่าความหวังดีนี้เป็นความบริสุทธิ์ที่แท้จริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่มีผลประโยชน์บางอย่างแอบแฝงอยู่ด้วย เช่น บางคู่ที่สนิทกันอาจมีการให้อีกฝ่ายหนึ่งทำประกันชีวิตไว้ โดยอ้างว่าเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพและการทำงาน แต่กลับให้ใส่ชื่อของตัวเราเอง เป็นผู้รับผลประโยชน์ แทนที่จะเป็นพ่อแม่หรือญาติที่ดูแลเรา นอกจากนี้แล้วนะคะ อาจจะให้ใส่ชื่อคนที่รับประโยชน์ เป็นคนอื่นที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับคนใกล้ตัวของเราแทน ซึ่งต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะเราอาจจะตกในสถานการณ์ที่น่ากลัวแบบเกินคาดคิดก็ได้ ข้อ 2 ค่ะ ชี้นำเรื่องผิดให้กลายเป็นเรื่องถูกได้ คนใกล้ตัวที่ดูหวังดีเสมอ มักจะเป็นผู้ให้กำลังใจเราและให้แรงบันดาลใจที่ถูกต้อง ไม่ชี้นำหรือนำพาเราไปในทางที่ผิดนะคะ ซึ่งถ้าคนใกล้ตัวเรามีความพยายามทำให้มองเห็นเรื่องที่ผิด ให้กลายเป็นเรื่องที่ถูก โน้มน้าวไปสู่การกระทำหรือสถานการณ์ใดๆ ที่อาจเป็นอันตรายกับเราได้ ในเรื่องนี้ก็เชื่อว่าหลายคนย่อมต้องรู้และสามารถแยกแยะเรื่องความผิดและความถูกออกใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราตกสถานการณ์ที่ถูกใครสักคนหนึ่งคอยชี้นำอย่างไม่ถูกต้อง แนะนำให้รีบออกห่าง เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องอยู่ในจุดที่น่ากลัวเกินไปค่ะ ข้อ3นะคะ พาไปพบคนที่ไม่ดี คนที่ดีย่อมนำพาคุณไปในสภาพแวดล้อมและเพื่อนที่ดีเสมอนะคะ ดังนั้นถ้าคนใกล้ตัวเราเริ่มมีการนำพาเราไปสู่สภาพแวดล้อมและสถานที่ที่ไม่เหมาะสม หรือเป็นจุดที่เราไม่ชอบ รวมไปถึงการพาคนไม่ดีที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเข้ามาภายในพื้นที่ส่วนตัวของเราแล้วก็ การพาคุณไปหาคนไม่ดีด้วยกัน ยิ่งถือเป็นความเลวร้ายใหญ่เลยนะคะ อาจทำให้เราต้องติดร่างแหไปกับความผิดด้วย ดังนั้นถ้าเริ่มมองเห็นลางร้ายแบบนี้ ที่คนใกล้ตัวเริ่มคบกับคนที่ไม่ดี เราก็ควรถอยห่างและไม่ไปไหนด้วยจะดีที่สุดนะคะ การคบคนดีจะเป็นศรีแก่ตัวนะคะ ข้อ 4 หลอกลวงและบังคับ คำพูดและการกระทำที่มีความหลอกลวงอยู่เสมอ มักจะพาเราไปสู่สถานที่หรือจุดที่ไม่ดีด้วยคำหลอกลวง รวมไปถึงการบังคับให้ทำเรื่องต่างๆ ที่ตัวเรารู้สึกไม่สบายใจ หรืออาจทำให้เกิดชื่อเสียงของเราเสียหายได้นะคะ ซึ่งเราสามารถสังเกตสัญญาณที่ทำให้เราดูว่าคนใกล้ตัวเราไม่ใช่คนรัก แต่จะเป็นคนร้ายแน่นอนเลยนะคะ นั่นก็คือ 4 ข้อที่เขาแนะนำมานะคะ เป็นสัญญาณที่เตือนว่าคนรักหรือคนร้ายกันแน่ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าคนใกล้ตัวที่เราอยู่ด้วย เขาเป็นคนรักหรือเป็นคนร้าย พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่หวังดีกับเรา หรือเป็นคนที่มีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า เรื่องต่อไปที่เราต้องทำที่เรารู้แล้วนะคะ ก็คือการเคลียร์ตัวเองกับคนใกล้ตัวแบบนี้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำพาตัวเองออกมาสู่จุดที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อทำให้เราหลุดพ้นออกจากความน่ากลัวต่างๆ และกลับไปใช้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมต่อไปนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่บทความนี้เขาแนะนำวิธีการคบหาคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ด้วยการดูสิ่งต่างๆ 4 เรื่องสำคัญด้วยกันนะคะ เราขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เขาแนะนำมาว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ทำเหมือนหวังดี ข้อที่ 2 ชี้นำเรื่องผิดให้กลายเป็นเรื่องที่ถูก ข้อที่ 3 พาไปพบคนที่ไม่ดี และข้อสุดท้าย ข้อที่ 4 หลอกลวงและบังคับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันนะคะ เป็นข้อคิดสะกิดใจเรา ให้เราเป็นคนที่ระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะคะ เราไม่ได้มองคนในแง่ร้ายนะคะ แต่เราเพิ่มความระมัดระวังตัวเราเอง เพื่อให้เราสู่จุดที่เราเรียกว่าปลอดภัยที่สุดของเราตัวเรานะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในโซถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast